เสือไฮสปีด เสือตัวเทียบ ไฮสปีดเขาก็เฮ็ดอะไรขาย เปลี่ยนเสือมาเลย
ยก พาย
พาบ่ได้
เคยเคยพาย
บ่เคยดูดออกเลยก่อนหน้านั้นบ่มีตัวดูดแต่ตอนนี้มีตัวดูดแล้วแต่ดูดบ่ออก ก็คือแบบล่างเอาถอดหัวถอดตัวดูดล่าง แต่ว่าสำคัญคือตัวนี้ต้อง
โอ้ เป็นลูกปืนหรือเป็นเหลี่ยม
เป็นแกนเลยเป็นลูกปืนยัน แต่ว่ามันแตกเลย
แกเครื่องทางไหน
ตั้งขึ้น
ปีนี้แต่ละคันนี่มีแต่สาหัสทั้งนั้นเลยเนาะ
รถมุ่นเนี่ยครับ ประมูลต้องเปิดน้ำมันเครื่องมึงเลยมันเป็นนมปุ๊บก็คือน้ำลงเครื่อง อาการยอดฮิตของรถจะเรียนหาเครื่อง เปิดน้ำมันเครื่องก็น้ำมันเครื่องเป็นสีนมก็คือน้ำลงเครื่องเลย
จะเผาแล้วมัน กากเกินมันบ่
บ่
ไอ้ เฟืองตัวนี้ เปลี่ยนได้บ่ สองคันเลยได้ดูดบ่ แม่นนี่ น้ำลงเครื่อง ยังได้ โอ้ย อือ น้ำเป็นนมหมดเลย
ปีครับสี่โต แกน หัก
หักเลยบ่
เนี่ย หักหายลงไปเรื่อยๆรู้สึก
โอ้ อยู่ซื่อใดล่ะบาด
เป็นสี
โอ้ รถร้อยห้าสิบซื่อๆสิเอาแรงปานใด นะครับ สปริงคลัตช์สี่ตัวเลย แกนหักหมดเลย สองตัวก็เด้งไปแห้ง อลูมิเนียม
ละลายติด ละลายติดกับแกนหมดเลย มันติดเป็นลูกโป่ง อืม ติด เป็น กลมๆมันก็ มันแข็งหลายมันละลายติด
อืมห่อนจัดจริง กดเข้าไปเลยเลย ดูนะครับลูกค้านี่ นี่คือผลของใส่สปริงนะ สปริงแต่งนะ ผลเสีย ที่ตามมาก็ต้องรับให้ได้นะครับ ตัวเองแต่งก็ต้องทำ ต้องทำใจนะครับ แถม แม่เหล็กนี่ออกไม่ได้ด้วยนะ แม่เหล็กก็ยังออกไม่ได้อีกนะแม่เหล็กอ่ะ นะครับเป็นนมหมดนะไหนขอดู ซาก ชุด ฝาหน่อย
ปั๊มน้ำฟ้า
นะครับ ชุดปั๊มน้ำนะตัวนี้ นะ นะปล่อยทิ้งนานเกินนะครับปล่อยทิ้งนานเกิน นะ สรุปคือต้องยกใหม่หมดนะครับ นี่อาการน้ำลงเครื่องนะของ m-slaz อ่ะ ตอนนี้มาถึงขั้นผ่าแต่ว่ายังออกไม่ได้นะเดี๋ยวเรามารอดู ขั้นต่อไปว่าเราจะจัดการยังไงกับเครื่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน